เอส เฮ้ยเฮ้ยพ่อหนุ่มทางนี้ทางนี้ พี่ครับผมเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ที่คุณเรียกผมมาเนี่ยเพื่ออะไรครับคุณนายพลตำรวจเอกมอสคือว่านะคืออยากให้เธอนะช่วยไปตามสืบคนคนหนึ่งให้หน่อยพอดีเขาเป็นผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่งของเราแต่เราไม่มีหลักฐานเราพิสูจน์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณช่วยจะทำการแบบว่าเอ่อหาข้อมูลให้เราหน่อยได้ไหมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะช่วยคุณนะ แต่ว่าคุณต้องมีค่าตอบแทนสำหรับผมนะ คุณต้องตอบแทนด้วยเอ่อชุด McDonald's เอ็ม เค Omega Alpha เอ่อซูมาชิมิอิโซชิของผมนะ เออขอโทษนะเออช่วยทวนหน่อยได้ว่ามันคือเมนูอะไรพอดีจำไม่ได้นะผมขอปฏิเสธแล้วกันครับผมเพราะว่าถ้าผมทวนแล้วก็มันจะไม่เหมือนเดิมนะมาแล้วครับฟูนี่คือเมนูสุดโปรดของทั้งสองคนใช่ไหมครับอ่าชุด McDonald's เอ็ม เค Omega Alpha ซูมาชิมาชินะครับ เฮ้ยมีคนจำได้ไงเนี่ย เอาล่ะนะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่เป็นชุดข้อมูลที่ฉันสืบสวนมาทั้งหมดนะจะมาให้คุณฟังโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้อะไรเนี่ย ไอ้ตายเถอะศพนี้ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมไอ้คนทำนี่มันเลวจริงๆเลย เฮ้ย ต้องไปแจ้งผู้การละ พลตำรวจเอกนายมอส สวัสดีครับคุณนายพลตำรวจเอกมอสพอดีว่าเรามีหลักฐานที่แน่วแน่ว่าคนร้ายต้องเป็น คนที่น่าเดทกับผู้หญิงคนนี้แน่นอนครับผมซึ่งเราคุมตัวเขาไปแล้วแต่เราไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนผิดได้นะเนื่องจากว่าเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับผมซึ่งจะมี ดี เอ็น เอ ของเขาในเล็บของผู้ตายก็ไม่แปลกเขาบอกว่าเขาเป็นคนนัดเดทกับผู้หญิงคนนี้อ่ะซึ่งแปลว่าเราไม่สามารถเอาผิดเขาได้ครับ ก็ตามนี้นะคือนี่คือข้อมูลที่เรามีจริงๆมันก็เป็นหลักฐานชั้นดีเลยแต่ว่าเราเอาผิดเขาไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นก็ช่วยให้เธอนะไปหาข้อมูลไปหาหลักฐานภาพถ่ายวิดีโอทุกอย่างมาให้เราหน่อยได้ไหม โอเคครับผมจัดไปนะผมจะทำให้คุณแน่นอนนะครับสำหรับการที่คุณเลี้ยงอาหารผมได้สุดแสนจะอร่อยในขนาดนี้ ผมจะไม่ทำก็คงไม่ได้นะครับผมโอเค แล้วก็แน่นอนว่าผมได้ทำการอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ทำการบันทึกรูปภาพไปทั้งหมดแล้ว ผู้ต้องสงสัยนั้นก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ในข้อหา รับจ้างฆ่าคน <laughs>